เทศเกาหลี แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะสำหรับแฟนคลับชาว Asian Pop ทั้งหลายครับผม เพราะวันนี้พี่น็อตจะอาสารับหน้าที่แทนพี่เวฟเองครับ กับช่วงนี้ครับ Asian Pop
Asian Pop
ที่ชอบ C N.BLUE เพราะว่า C N.BLUE เป็นวงที่แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร ทุกคนน่ารักมากทั้งสี่คนเลยชอบมากๆ ให้พี่ๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะ พักผ่อนเยอะๆ อย่าบอกว่ารัก C N.BLUE มากๆ แล้วมาประเทศไทยบ่อยๆนะคะ
ตอนนี้นะฮะน็อตก็อยู่กับวงดนตรีที่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของสาวๆทั่วเอเชียเลยทีเดียวครับ นั่นคือ C N.BLUE นั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา C N.BLUE ครับ
สวัสดีครับผม상진 베이스 ครับ
สวัสดีครับผม종현 렁남 레는 기타 ครับ สวัสดีครับผม용화 렁남 레는 기타 ครับ
สวัสดีครับผมตีกลองครับอ่าผมมิน혁ตีกลองครับ
<laughs> คราวนี้นะฮะก็ถือว่ามาเมืองไทยเป็นครั้งที่สองแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
태국 음식점에 가서 밥 먹은 것도 되게 인상 깊고 그리고 많은 분들이 이렇게 많이 따라와 주시면서 많이 응원해 주시는 게 가장 기분이 좋았던 것 같아요.
แล้วอย่างนี้มีเหตุการณ์ไหนที่รู้สึกว่าแฟนคลับในเมืองไทยเนี่ยทำให้เราแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจมากๆบ้างครับ
뭐 라디오 방송을 하거나 뭐 인터뷰를 다닐 때 항상 항상 계시는 분들이 많은 것 같은데 그분들에게 너무 감사한 것 같아요.
พูดถึงผลงานกันบ้างดีกว่านะฮะก็คือเพลง Love เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพลงนี้ครับ
Love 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 할 때 이렇게 알파벳으로 L을 만드시고 이렇게 따라주시면 되고요. 그리고 everybody clap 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 할 때 이렇게 박수 쳐주시면 됩니다. 그리고 좋은 노래를 이렇게 감상하실 수 있을 것 같아요.
C N.BLUE นะครับผมมาถึงเมืองไทยทั้งทีแต่ละคนมีเทคนิคในการเล่นดนตรีเก่งมากๆเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมเครื่องดนตรีไทยให้แต่ละคนได้เล่นกันด้วยครับ
되게 신기한 것 같고 이런 처음 보는 악기를 연주하게 돼서 너무 좋은 시간이었던 것 같아요.
블루토리 앨범 Blue Love 앨범 나왔으니까 많이 사랑해 주시고요. 앞으로도 어, 열심히 하는 C N.BLUE 되겠습니다. 감사합니다.
เดี๋ยวเราทิ้งท้ายกันด้วยเพลง Love จาก C N.BLUE เวอร์ชันดนตรีไทยกันเลยครับ
พิเศษเฉพาะ Wake Club ที่เดียวเท่านั้นโปสเตอร์พร้อมลายเซ็นของสี่หนุ่ม C N.BLUE ใครอยากเป็นเจ้าของติดตามรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของ Wake Club เลยจ้า